สวัสดีวันพ่อครับ สวัสดีวันพ่อ ก็ ฮักพ่อเด้อครับ มื้อนี้วันพฤหัสบดีที่5ธันวานะครับ5ธันวาคม2567นะฮะปลายปีแล้วเดือนสุดท้ายของปีนี้นะฮะ อันนี้เป็นวันพ่อ ก็ ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำมาบ่ว่าแต่ชาตินี้หรือว่าชาติปางก่อนบ่ว่าสิเป็นการให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนา ผู้ข้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งเบิดให้คุณพ่อผู้ข้าคือคุณพ่ออมทำสะอาดแล้วก็คุณแม่ผู้ข้าคือคุณแม่เบาะทำสะอาด รวมไปถึงปู่ย่าตายาย แล้วก็น้องอุ้มบุญทำสะอาด แล้วก็บรรพบุรุษ ของไทยทุกๆท่านญาติพี่น้อง แล้วก็สัมภเวสีผีบ่มีญาติอินทร์พรหมยมยักษ์นะฮะ เทวดาอารักษ์ ทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินให้มาโมทนาเอาบุญที่ผู้ข้าทำในครั้งนี้ด้วยเถิด รวมถึงพระมหากษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์นำเด้อนักรบไทยทุกๆท่าน นะครับมื้อนี้ก็ ดีใจครับดีใจลูกสาว อวยพรวันเกิดให้พ่อเนาะ เป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท <laughs> ทั้งอวยพรทั้งให้เงินพร้อม 10,000 บาท พ่อเก็บไว้ใช้ปีใหม่นำเด้อว่าซั่น ลูกสาวลูกชายเนาะสองคน เพิ่นโอนมาให้ ก็สิลูกชายแหล้วเนาะ แฟนลูกสาวก็ส่ำลูกชายนั่นล่ะ ส่ำลูกทั้งสองคนเนาะ ก็ขอให้ลูกสองคนเนาะทั้งลูกสาวทั้งลูกเขยลูกชายนี่ล่ะ เจริญเจริญในหน้าที่การงานเจริญในการเงินการงานสุขภาพ ไปทางใดก็ให้บุญรักษา พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา ให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจประสบแต่ความสุขปราศจากความทุกข์เด้อเนาะ ทั้งสองคนเลยทั้งลูกเขยทั้งลูกสาว ให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปเงิน10,000นี่พ่อก็บ่ได้เอามาหยังดอกเอามาใช้หนี้ <laughs> ก็ดีแหล้ว ดีอยู่ หายใจคล่องขึ้นมาอีกกว่าเก่า แล้วก็ ลูกก็ว่าเอามาให้ค่าเครื่องเมือเนาะไปกลับ แต่ว่าเราก็สิ ฉลาดแกมโกงแหน่จักหน่อย เราก็สินั่งรถไฟเอา สินั่งรถไฟเอาบาดนี้นั่งรถไฟ250บ่ รถไฟก็ บ่ได้นั่งโดนแล้วจักแม่นจักบาทบ่ ไปกลับก็สิ500เนาะ250มั้งรถไฟ สมัยก่อนไปมาก็บ่ได้นั่งเครื่องก็นั่งรถไฟนอนเนาะ รถไฟนอนมันก็990กว่าบาทบ่999บ่หรือ995นี่ล่ะ ถ้าเครื่องก็สิตกอยู่พันกว่า แต่ว่าช่วงปีใหม่นี่น่าสิตกอยู่ 3,000 ละมั้ง บ้านเราก็สิ ถ้าเราบ่นั่งรถไฟเราก็สิไปกับหลานบาดนี้ ขอค่าน้ำมันช่วยหลานซั้นแหล้ว ตอนนี้เราก็สิมาใช้หนี้ ใช้ดอกเขาเนาะ ตามประสาคนมีหนี้ นะฮะ อดเอาแล้วบาดนี้นั่งหลังคดหลังงอเอาเด้อบัด โอ๊ยดีใจครับ ดีใจ ดีใจเนี่ยคือ ลูก พ้อคนที่ดี เราก็ดีใจนำเนาะในความสุขของพ่อของแม่ก็ส่ำนี้ล่ะครับความสุขของพ่อ ปรารถนาให้ลูกมีความสุขก็ส่ำนั้นล่ะ ชีวิตก็มีส่ำนั้น ก็โอเคครับ มื้อนี้เป็นวันพฤหัสเนาะวันพ่อพฤหัสที่5ธันวา67วันพ่อตอนนี้อยู่พัทยา เอาแขกไปเกาะล้านเนาะมาเอาแขกลงอยู่แหลมบาลีฮายก็กลับมาเติมก๊าซแล้วก็มาปั่นเสื้อผ้า แล้วก็ ปลอกหมอนที่นอนหมอนผ้าห่มเนาะนอนในรถครับนอนในรถนอนในท้ายรถนอนในรถตลอด บ่มีเวลาซักก็ต้องปั่นแห้งเอาจั่งซี้ล่ะพอดีเงินเหลืออยู่200กว่าบาทมั้งลูกก็โอนมาให้ก็พอดี ปั่นผ้า ก็ใช้หนี้ก็สิเหลือบ่กี่บาทดอก แต่ถ้าถามว่าเหลือบ่มันบ่เหลือดอก ถ้าบ่กักไว้ใช้นะ เพราะว่าใช้หนี้มันก็หนี้บ่พออยู่แล้ว โอเคครับผมครับสาธุสาธุให้ลูกเจริญเจริญเด้อทั้งสองคนเด้อลูกเอ้ยทั้งลูกสาวลูกเขย ให้เจริญเจริญให้มีความสุขให้ฮักกันแพงกันเด้อชีวิตนี้บ่ยืนยาวอย่างที่คิดเดะ บ่ถึง100ปีดอก ก็ตายหนีจากกันแล้ว สาธุครับบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้นายหลวงขอให้พ่อหลวง พระราชินีจงมีความสุขนำ สาธุครับ และพระบรมวงศาทุกพระองค์เด้อสาธุสาธุให้มีความสุข หลายๆสาธุครับ